สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Connectivity นะคะสำหรับวันนี้เรานำเสนอในเรื่องของยางพาราไทยค่ะ
สำหรับเนื้อหาของรายการในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับยางพาราค่ะ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยนะคะ รวมไปจนถึงการส่งออกของยางพาราที่สำคัญด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับแขกรับเชิญนะคะ มีอยู่สองท่านด้วยกันในช่วงแรกนะคะ ท่านที่หนึ่งนะคะ คุณขวัญนภาสาวิสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สองนะคะ คุณอัจจิมาจันทราค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณขวัญนภาคะสำหรับการปลูกยางพาราในบ้านเราเนี่ยไม่ทราบมีพื้นที่การปลูกสักประมาณเท่าไหร่คะแล้วก็ภูมิภาคไหนที่มีการปลูกมากที่สุดคะ
สำหรับในประเทศไทยนะคะ มีพื้นที่การปลูกยางพาราค่ะอ่าสิบแปด ล้านไร่ค่ะ โดยประมาณ แล้วภาคที่ปลูกมากที่สุดจะเป็นภาคใต้ค่ะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับการส่งออกของไทยอะค่ะ มีการส่งออกทั้งในรูปแบบของน้ำยางแล้วก็ยางแห้งอะค่ะ อันนี้มีปริมาณการส่งออกเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เอ่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อธุรกิจการส่งออกทุกประเภทเนี่ยจะอยู่อันดับที่ สิบ ค่ะ แต่ว่าเอ่อถ้าสมมติในหมวดของการเกษตรนะคะ จะอยู่อันดับที่ หนึ่ง เลยค่ะ
เพิ่มเติมนะคะสำหรับการส่งออกอ่ายางพาราของไทยค่ะ จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ แล้วก็ส่งไปแถบอ่าประเทศจีนมากที่สุดเลย
อืมค่ะ มาพูดถึงสินค้านะคะที่ผลิตจากยางพารากันบ้างเนาะที่เราเห็นได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของยางรถยนต์ใช่ไหมคะแต่ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างคะที่ที่ผลิตขึ้นมาจากยางพาราค่ะ
อ่าเป็นแผ่นยางรีดค่ะ ผลิตเพื่อแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ แล้วเป็นที่รู้จักกันดีก็เป็นถุงยางอนามัยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และสำหรับในช่วงแรกนะคะ เราได้รู้จักกับสินค้าที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือยางพารา ในช่วงต่อไปค่ะ จะพาท่านผู้ชมย้อนไปถึงต้นน้ำของอุตสาหกรรมยางพารา ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการผลิตน้ำยางของเกษตรกรนะคะ ในรายการกบนอกกะลา และหลังโฆษณาเราจะกลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะ
หลังจากที่เราสองคนนะคะได้เดินทางไปที่ตลาดกลางค้ายางที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้ทราบถึงปริมาณยางพาราทั่วประเทศไทยกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อาศัยรถเขาเดินทางมายังหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ปลูกยางกันมาก เห็นเขียวๆข้างหลังนี่ต้นยางทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งลังนะครับ ตำบลสะท้อนที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกยางพารากันที่นี่ครับผม
อาชีพหลักของคนบ้านทุ่งลังเนี่ยทำอะไรคะ
ตัดยาง
ตัดยางอย่างเดียวเลยโอ้แสดงว่าทุกบ้านนี่ก็เป็นเจ้าของสวนยาง และอย่างพี่นวยเนี่ยมีสวนเยอะไหมคะ
ประมาณห้าสิบว่าไร่ที่ตัดอยู่
ห้าสิบกว่าไร่ ที่ยืนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นยางอายุสักเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบเอ็ดปีนี่
แล้วการปลูกยางสักต้นหนึ่งเนี่ยจากเริ่มปลูกเลย จนกว่าจะต้นยางต้นนั้นจะใช้งานได้ เรียกว่าถ้าเป็นคนก็คือเริ่มทำงาน ให้เงินเราได้เนี่ยจะอายุสักเท่าไหร่อะคะ
ประมาณช่วงนี้นั้นเขาไปเจ็ดปีเลย
ถึงจะใช้ได้เลยใช่ไหม
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยใช้ได้
ต้นยางต้นหนึ่งเนี่ยจะมีอายุให้เรากรีดยางสักกี่ปีคะ
ประมาณยี่สิบปีก็ถึงอ่ะ
ยี่สิบปี โอ้โหแสดงว่าปลูกต้นหนึ่งนี่เลี้ยงเราไปได้ยาวเลย พี่หน่วยเจ้าของสวนยางเล่าให้ฟังนะคะว่าการเริ่มต้นปลูกยางพารานะคะ ก็จะใช้ลูกยางค่ะ หรือว่าเมล็ดจากต้นยางพารามาเพาะลงในดินนะคะ
เมื่อต้นยางที่เพาะเริ่มโตแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นต้นตอ หรือว่าที่เรียกว่าต้นกล้ายางครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำต้นกล้ายางมาทำการติดตานะครับ ซึ่งขั้นตอนการติดตานั้นก็จะใช้มีดกรีดไปที่เปลือกของต้นกล้ายางครับ แล้วก็นำเอากิ่งยางพันธุ์ดีมาติดเข้า จากนั้นเราก็จะได้ต้นกล้ายางพาราที่แข็งแรงพร้อมจะให้น้ำยางดิบที่ดีต่อไปครับ ซึ่งกว่าที่ต้นยางพาราจะโตพอที่จะให้ผลผลิตได้นะนะครับ ก็ต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย ดูๆไปแล้วก็ไม่ต่างจากการเลี้ยงดูลูกเลยล่ะครับ
พี่หน่วยฮะต้นยางเนี่ยเวลาพี่หน่วยปลูกต้นหนึ่งเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรพี่หน่วยบ้างครับ
ให้หนำยางแหละถึงก็ต้นก็ขายได้คือมีประโยชน์มาก นี่กิ่งนี่ก็ทำฟืนก็ได้
พี่หน่วยแล้วอย่างนี้ครับมันโตเจ็ดปีแล้วนะกรีดได้เลยไหมครับ
กรีดได้แต่ต้องทำพิธีซะก่อน
ทำพิธีก่อนทำพิธีอะไรอะครับ
เขาเรียกไหว้เจ้าที่
ไหว้เจ้าที่
ใช่
ทำไมต้องไหว้ด้วยอาจารย์ลุง
งูอะไรมันมากเลยถ้าว่าจะติดแล้วก็ไม่ไหม้แหละงูนั่น
อ๋อ
เมื่อต้นยางนะครับมีอายุได้เจ็ดปีซึ่งก็โตพอที่จะให้น้ำยางแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะทำการลงมีดกรีดเป็นครั้งแรกนั้นก็จะต้องทำพิธีไหว้เจ้าที่กันก่อน ซึ่งลุงหมอได้บอกนะครับว่าเพื่อเป็นการบอกกล่าวแล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ขอให้ท่านนั้นนะครับมาช่วยดูแลปกปักรักษาลูกหลานให้ปลอดภัยจากงูพิษสัตว์ร้ายหรือว่าแมลงต่างๆที่จะมารบกวนครับและที่สำคัญนั้นนะครับก็เพื่อเป็นการเรียกขวัญและก็กำลังใจก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานกันต่อไปครับ
พี่หน่วยครับแล้วถ้าจะเริ่มกรีดเนี่ยพี่หน่วยเริ่มกรีดตอนกี่โมงอะครับ
อืมตีหนึ่งกลางคืนนู่นแหละ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เราคงได้ตามพี่หน่วยมากรีดยางกันตอนตีหนึ่งค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วครับเวลาที่คนส่วนใหญ่น่าจะกำลังพักผ่อนอยู่ครับแต่ว่าเราตื่นขึ้นมาครับเพื่อที่จะไป ทำงานกันครับ
นี่ ชุดทำงาน นอกจากชุดทำงานแล้วอุปกรณ์ที่พี่หน่วยต้องนำไปด้วยก็มีมีดไฟฉายแล้วก็รองเท้าบูทค่ะตอนนี้ชุดพร้อมอุปกรณ์พร้อมคนก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเราออกไปกรีดยางพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่หน่วยบอกว่าการกรีดยางนั้นต้องกรีดตอนกลางคืนค่ะเพราะว่ากลางคืนอากาศเย็นต้นยางพาราก็จะให้น้ำยางดีกว่าตอนกลางวันค่ะซึ่งการกรีดยางก็จะกรีดกันเฉพาะในคืนที่ฝนไม่ตกเพราะว่าถ้าฝนตกลงมานะคะน้ำฝนก็จะปนกับน้ำยางทำให้คุณภาพยางนั้นไม่ดีค่ะแล้วก็ทำให้หน้ายางที่กรีดเสียอีกด้วยบริเวณหน้ายางนั้นนะคะก็จะเป็นบริเวณรอบๆลำต้นของยางพารานั่นเองค่ะพี่หน่วยยังบอกนะคะว่าต้นยางหนึ่งต้นจะมีหน้ายางได้หลายหน้าค่ะขึ้นอยู่กับเทคนิคความถนัดในการกรีดยางของชาวสวนแต่ละคนค่ะ เคล็ดลับเทคนิคการกรีดยางอยู่ที่ตรงไหน
ที่มีกันมีตรงคม
นี่คือมีดที่ใช้กรีดยางนะครับ ตรงด้ามจับจะเป็นไม้ครับแล้วก็เป็นเหล็กขึ้นมาตรงปลายนี่โค้งแล้วก็คมมากๆนะครับ แล้วก็เริ่มกรีดตรงรอยแผลเก่าครับค่อยๆแซะแซะแซะมาเรื่อยๆ น้ำยางก็จะเริ่มไหลมาตามรอยที่แกกรีดมานะ
และจะต้องกรีดถึงไหนถึงจะดีคะจากไหนถึงไหน
เนื้อเยื่อนั่นแหละมีมันมันมันมีแต่ร่องน้ำมันมีร่องน้ำกันนะ
อืมมีดที่กรีดนะคมมากเลยค่ะ ทันทีที่เจาะปุ๊บน้ำยางไหลปั๊บ นานแล้วนะยังไหลไม่หยุดเลยนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ครับ
นี่พี่หน่วยจะสอนตัวกรีดยางนะคะเดี๋ยวดูผลงานนักเรียนนะว่ามีแววไหม
ครับ มันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันต้องควบคุมน้ำหนักมือให้ได้ครับไม่งั้นมันจะกินเข้าไปในเนื้อไม้
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงครับฝีมือครับ ไหลพุ่งกระฉูดเลยครับตอนนี้ น่าภูมิใจกับฝีมือครับ จริงๆใช้ได้ครับ ถ้าเอาดีด้านนี้ก็น่าจะได้ครับ
กว่าจะเสร็จนี่สักกี่โมงคะวันนี้
เออหกโมง
เสร็จก็คือเช้าเลย แล้วเก็บน้ำยางตอนไหนอะคะ
บอกว่าเจ็ดโมงเริ่มเลยแหละ
เดี๋ยวคืนนี้คงพี่หน่วยก็คงจะไล่กรีดยางไปเรื่อยๆนะคะ ที่เห็น โอ้กองใหญ่ไพศาลนี้ต้องทำให้หมดภายในก่อนเช้า แล้วก็เจ็ดโมงเช้าก็จะเริ่มเก็บน้ำยางกันค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำยางตอนเช้าจะได้เยอะสักแค่ไหน
ครับ หลังจากที่เมื่อเช้ามืดนี้นะครับ เราได้ตามพี่นวยแล้วก็ครอบครัวออกไปดูวิธีการกรีดยางนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วประมาณสัก เจ็ดแปดโมงเช้าครับ เราก็จะมาตามพี่นวยอีกรอบหนึ่งครับ ดูว่าเขาจะเก็บยางยังไง แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
ค่ะก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จอกดินที่ใส่ยางเมื่อคืนที่ยังไม่มียาง เช้านี้นี่เดินดูแต่ละจอกนะคะ มีน้ำยางสีขาวอยู่ครึ่งถึงค่อนจอกเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนในการเก็บน้ำยางนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ เพียงแค่มีอุปกรณ์ที่เรียกว่าไม้กวาด แล้วก็ถังเปล่าอีกหนึ่งถัง แล้วพี่หน่วยก็จะเดินตระเวนเก็บยางจากถ้วยดินเผา ที่ตอนนี้มียางดิบอยู่เต็มถ้วยเลยล่ะค่ะ อย่างพี่หน่วยนี่คือขายเก็บเสร็จแล้วขายไปเลยหรือเปล่าคะ
ขายเป็นแผ่นดิบมันราคามันดีว่า
ยางแผ่นที่พี่นวยบอกก็คือการนำน้ำยางดิบมาทำให้แห้งเป็นยางแผ่นครับ ซึ่งจะได้ราคาดีกว่าน้ำยางดิบ แล้วก็จะทำกันที่บ้านของพี่นวยเลยครับ โดยพี่นวยนั้นจะรับซื้อน้ำยางจากชาวสวนคนอื่นๆนะครับ ซึ่งเขาจะนำน้ำยางสดๆมาขายในตอนเช้าครับ
ได้เงินกี่บาท
ได้พันห้าพันหกพันสี่พันห้า
ได้เก้าร้อยได้
ขั้นตอนการทำยางแผ่นนะครับ ก็จะนำน้ำยางนั้นมาวัดค่าความเข้มข้นของน้ำยาง โดยใช้ลูกแก้วหรือว่าเมโทแลกครับ
อันนี้อะไรคะพี่ที่พี่หยิบออกมา
ขี้ยาง
ขี้ยาง ขี้ยางทิ้งนะคะ
ทำขี้ค่ายขี้นู้นเนี่ยนู้นก็
ขายได้อีก
เอาไปขายได้อีกเหรอ
โอ้ย ขายได้ขี้ยางขายได้ดีอยู่
โอ้ย
จากนั้นก็จะนำน้ำยางไปเทรวมกันในอ่างอลูมิเนียมแล้วก็เทน้ำยาฆ่ายางลงไป
ยางแกมทำไมแกม
จากนั้นก็ใช้แผ่นอลูมิเนียมนะคะ มาปิดแบ่งเป็นช่องๆ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำยางขาวๆขุ่นๆก็จะเปลี่ยนเป็นยางแผ่นสี่เหลี่ยมสีขาว ซึ่งลักษณะนิ่มๆ คล้ายกับเต้าหู้เลยล่ะค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ ใส่จักเลย
ใส่จักร
จากนั้นก็นำยางแผ่นสีขาวนี้เข้าเครื่องจักรเพื่อรีดน้ำออกครับ
หลังจากเจ้ายางที่หนานุ่มเนียนพอโดนผ่านเครื่องนี้ครับ ตอนนี้ออกมานี่โดนรีดน้ำหนักซะแบนเลยครับ แล้วก็ผิวไม่เรียบแล้วตอนนี้จะเป็นรายตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วก็นำไปตากแดดตากลมจนแห้งสนิทครับ แผ่นยางก็เริ่มแห้งครับแล้วก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำตาล ซึ่งแผ่นยางก็จะถูกขนไปตากทิ้งไว้ในโรงตากแผ่นยางต่ออีก สามถึงสี่ วันนะครับ
ครับที่เห็นอยู่เต็มไปหมดเลยนี่ครับนี่คือยางแผ่นที่เขาตากไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับตอนนี้จริงยางแผ่นพวกนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปขายแล้วครับแต่ว่าการข้อดีครับของการที่เป็นยางแผ่นเนี่ยก็คือว่ามันสามารถเก็บรักษาไว้ได้ครับถ้าช่วงไหนราคายางไม่ดีก็เก็บไว้ก่อนรอให้ราคาขึ้นแล้วค่อยเอาไปขายได้ครับ
เมื่อแผ่นยางนั้นแห้งสนิทแล้วนะครับพี่หน่วยเขาก็จะขนทั้งแผ่นยางแล้วก็ขี้ยางเนี่ยขึ้นรถกระบะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวนำไปขายต่อไปครับ
แล้วเดี๋ยวพี่หน่วยจะเดินทางไปไหนคะ
เอายางไปขายที่สะท้อน
สะท้อนเราจะตามยางแผ่นจากรถพี่หน่วยไปที่ร้านรับซื้อยางที่สะท้อนค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตาม
ตอนนี้ทั้งแผ่นยางดิบแล้วก็ขี้ยางก็พร้อมเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆออกสู่โลกกว้างแล้วครับ
แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกล
ร้านรับซื้อแผ่นยางจะเป็นพ่อค้าคนกลางที่ซื้อแผ่นยางจากชาวสวนยาง เพื่อส่งต่อให้กับโรงงานใหญ่อีกทีนึงนะคะ
เข้าถึงความ First Class กับทุกครั้งของการขับขี่ สัมผัสสุนทรียภาพแห่งความนุ่มสบายที่เหนือระดับ ผสานความเงียบที่คุณสัมผัสได้ สัมผัสใหม่แห่งความนุ่มสบายระดับ First Class ทูรันซ่า จี อาร์ หนึ่งร้อย
Bridgestone.
กลับเข้ามาในช่วงที่ สอง ของรายการกันนะคะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของโครงสร้างตลาดและราคายางพารากันค่ะ แขกรับเชิญในช่วงนี้ยินดีต้อนรับทั้ง สาม ท่านค่ะ คุณสิรินัดดา คุณเมวิกา และคุณชนิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณชนิดาคะ ในเรื่องของการกำหนดราคายางของไทยอะค่ะ มีหลักเกณฑ์ในการกำหนดราคายางอย่างไรบ้างคะ
ค่ะยางพาราเป็นสินค้าเกษตร commodity ที่มีการซื้อขายกันทั่วโลกทั้งทั้งตลาดส่งมอบจริง แล้วก็ตลาดซื้อขายล่วงหน้าค่ะ โดยการกำหนดราคายางพาราของไทย จะนำจากราคาซื้อขายล่วงหน้ามาเป็นราคาอ้างอิงนะคะ
แสดงว่าอย่างนี้นี่คือเราไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้เราไม่สามารถกำหนดราคาเองได้
สาเหตุที่ไทยไม่สามารถกำหนดราคายางเองได้นะคะ ก็เพราะว่าโครงสร้างตลาดยางพาราโลก เป็นแบบผู้ซื้อน้อยราย ตลาดจึงเป็นของผู้ซื้อ ซึ่งได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าผู้ซื้ออะค่ะมีอิทธิพลในการกำหนดราคายางในตลาด